สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่ม Orange You ตอนนี้พวกเราเรียน เอส โอ ไอ สองหนึ่งสาม นวัตกรรมการทำธุรกิจเพื่อสังคมและการเป็นผู้ประกอบการกันค่ะ เอ เราเห็นถึงอะไรและจุดเริ่มต้นของเรานั้นคืออะไร น้ำส้มคั้นสดทำจากส้มเขียวหวานจากเกษตรกรโดยตรง เนื่องจากช่วงนี้ราคาส้มนั้นอยู่ในราคาต่ำมาก เพื่อช่วยเกษตรกรยกมูลค่าสินค้า เราก็เลยคิดค้นมาว่าเราจะทำน้ำส้มคั้น บรรจุใส่ขวดและติดสติกเกอร์แบรนด์ Orange You by Lily Michu กันค่ะ ส้มมาเป็นน้ำส้มดื่มง่าย หวานฉ่ำชื่นใจ และดีต่อสุขภาพ มีเนื้อส้มไม่ใส่วัตถุกันเสีย ทำการคั้นส้มวันต่อวัน นวัตกรรมสินค้าของเราคืออะไร นี่นะคะ เป็นรูปแบบใส่แก้ว เปลี่ยนจากใช้ถุงหูหิ้วพลาสติก มาเป็นไม้ไผ่สานจากกลุ่มชาวบ้านลำปางกันค่ะ น้องหูหิ้วของเราเก็บรักษาได้นาน ย่อยสลายได้ ลดโลกร้อน มาในส่วนเป้าหมายทางเศรษฐกิจ เพื่อให้ชุมชนมีความมั่นคง ทางด้านเศรษฐกิจและเพื่อสนับสนุนการจัดตั้งและพัฒนากลุ่มอาชีพ จากภูมิปัญญาการสานไม้ไผ่ เกิดการกระจายรายได้ให้กับชุมชน ได้อีกด้วยนะคะ เป้าหมายทางสังคม เพื่อสร้างรายได้ให้กับชาวสวนส้ม และชาวบ้านที่ผลิตหูหิ้วให้กับเรา ให้เขาได้มีรายได้และพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์ได้เพิ่มมากขึ้น และนี่ก็ยังไม่หมดนะคะ นี่คือเป้าหมายทางสิ่งแวดล้อม นำสินค้าหูหิ้วไม้ไผ่โอท็อปจากกลุ่มแม่บ้าน มาใช้แทนหูหิ้วพลาสติกเพื่อลดปัญหาขยะและภาวะโลกร้อน และน้องๆหูหิ้วไม้ไผ่ของเรานั้น ยังสามารถไปใช้ประโยชน์ครั้งต่อไปได้อีกด้วย โปรโมชั่นนะคะและใบปลิวของเรา น้ำส้มคั้นสดขวด ยี่สิบห้า บาทเลยจ้า และเรายังมีโปรโมชั่นพิเศษ แก้วละ สามสิบห้า สามแก้วร้อยไปเลยจ้า อันนี้เกี่ยวข้องกับ ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช นะคะ น้ำส้มขวดและน้ำส้มแก้ว สถานที่ขายโปรโมชั่น และเราจะขายใครนะคะ ต้นทุนน้ำส้ม ห้าร้อย ขวด หกพัน บาท วัสดุสิ้นเปลือง เจ็ดร้อย บาท น้ำแข็ง สี่ร้อย บาท ไม้ไผ่หูหิ้ว หนึ่งร้อยแปดสิบหก บาท ค่าเดินทาง สามร้อย บาท โรสแมรี่ สามสิบ บาท อุปกรณ์ตกแต่งร้าน สี่ร้อย บาท รวมทั้งสิ้น เจ็ดพันเก้าร้อยสิบหก บาทค่ะ นี่เป็นเปอร์เซ็นต์รายได้หลักนะคะ รายได้รวม หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย บาท กำไร เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าพันเจ็ดร้อย บาท เงินบริจาค สามสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท สมาชิกได้รับ สี่พัน บาท สมาชิกจะได้รับคนละ ห้าร้อย บาทค่ะ เราจะนำเงินบริจาคไปบริจาคที่ศูนย์พัฒนาอาชีพคนตาบอด ที่เราเลือกบริจาคที่นี่ เพราะว่าเราเคยเป็น partner กันมาก่อนค่ะ สัปดาห์แรกของการเรียนวิชานี้ เราได้เลือกศูนย์พัฒนาอาชีพคนตาบอด เพื่อขอซื้อสินค้าเป็นกระเป๋าหนังและพวงกุญแจ แต่ที่เราเปลี่ยนมาขายน้ำส้มคั้นสดนั้นคือ เราได้ขายกระเป๋าหนังและพวงกุญแจหมดแล้วค่ะ หมดเกลี้ยงบอแบเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือวันที่เราไปรับกระเป๋าหนังและพวงกุญแจหนังมาขายกัน พี่ๆทั้งสองคนทำสินค้ากระเป๋าหนังและพวงกุญแจเองทั้งหมดเลยค่ะ พี่ๆเก่งมากเลยนะคะ จากที่หนูได้ไปเห็นและได้ไปพูดคุยกับพี่ๆเขา จึงทำให้พวกหนูรู้สึกอยากสนับสนุนพี่ๆเขาค่ะ พวกเราเลยเลือกบริจาคที่นี่กันค่ะ ยังไม่หมดนะคะ ยังมี Business Model Canva อีกค่ะ สมาชิกดำเนินงานมีทั้งหมด แปด คนค่ะ พวกเรากลุ่มลิลลี่มิจูขอขอบคุณค่ะ